สวัสดีค่ะพี่น้องพบๆกับมาดามแจ๋วคือเก่าค่ะมื้อนี้มาดามแจ๋วพาพี่น้องเข้าป่าเนาะค่ะเนาะมาเก็บใบกระเทียมคือเก่าค่ะ พี่น้องตามมาเบิ่งป่ากระเทียมสวยๆเลยค่ะอย่าฝ่าเบื่อเด้อตามมาเบิ่งนำกันจ้า พี่น้องเบิ่งข่อยอ่อนซ่อน เออว่าสิเซาเก็บเด้อพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้มีออเดอร์มาว่าซั่นน้องอยู่ที่ทำงานอยากกินว่าซั่น เออเก็บเมื่อวานเก็บไปให้เอ่อเพิ่นดองเนาะ มื้อนี้ก็เก็บไปให้หมู่ในเมืองดองมื้อนี้สิเก็บไปให้น้องอยู่ที่ทำงานดองพี่น้องเบิ่ง ป่าหลายหลวง โพดโพบักโมบักแตงป่าเพิ่นก็ได้เบิ่งพี่น้อง เอามาเก็บซอยมาดามแจ๋วเด้อบัดตานี้ อ่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เก็บผักอันนี้แหละเนาะพี่น้องผักกระเทียม เข้าป่านำกันอีกพี่น้องมาตามมามื้อนี้เบิ่งบรรยากาศป่าไปนำกันพี่น้องเบิ่งแหน่ผู้ใดสิบ่อนซ่อนเนาะ ขึ้นเป็นกระจุกกระจุกไปโอ้ยเต็มพี่น้องกอใหญ่ๆ เอา ตัดเนาะพี่น้องเนาะตัด เอาจะรออะไรล่ะคะตัดสิคะ อืม ตัดเอารากสวยๆมาให้พี่น้องเราดูเลย โอ้ยฝ่าเบื่อเด้อพี่น้องเด้อ เก็บกระเทียมนี่จะมันมันมวน มันงามพี่น้อง มันนะ ตัดออกมาได้จังสิล่ะพี่น้องขาวๆอวบๆ ป่าเลยป่านี้ก็สวยเลือกได้เหมือนเดิมนะคะ สวยเลือกได้พี่น้อง งามอีหลี เลือกเอาเลือกเอาแต่สวยๆพี่น้องนะ ต้นงามๆสวยๆ แต่ละกอพี่น้อง กระเทียมป่า ช่วงนี้แม่บ้านต่างแดนก็ฮิตกันหลายเนาะพี่น้องเนาะ เก็บกันบ่หวาดบ่ไหวล่ะพี่น้องอืม ป่าแถวยุโรปนี่กำลังขึ้นเลย กำลังงามพี่น้อง เฮาก็เก็บไว้สำหรับหน้าที่มันบ่มีกินเนาะพี่น้องเนาะ หน้านี้มันมีกินเฮาก็ เก็บไปเป็นการถนอมอาหารไปดองนะพี่น้อง ดองไว้คั่นส้มผักไว้พี่น้องอืม ยามบ่มีกินหน้าหนาวหิมะตกบ่มีเด้พี่น้องผัก บ่ขึ้นเด้มันหนาวเนาะ หน้านี้ก็ต้องเก็บไปดองไว้ก่อนล่ะพี่น้อง เรื่องหมองนี่พี่น้อง มันงามคักงามแน่แท้ ตัดขึ้นมาบ่มันขาวกวกสวก ขาวอีหลีพี่น้อง เพิ่นน่ะ แดดส่องบัดตานี้แนมเห็นบ่พวกเจ้า พี่น้องเอ้ยอยู่ต่างแดนก็ได้ หาอยู่หากินไป อันใดพอประหยัดได้ก็พอประหยัดบ่แม่นอยู่ต่างแดนแล้วก็สิสำบายเด้พี่น้อง หาอยู่หากินคือกันเบิดนั่นล่ะ มาดามแจ๋วก็ได้อืม ถ้าบ่ประหยัดก็บ่มีเก็บพี่น้องบ่มีอยู่มีกินล่ะอืมถ้าผู้ใดบ่รู้จักประหยัดเนาะ ต่างแดนก็ได้ ถ้าผู้ใดประหยัด ก็ เหลือกินเหลือใช้มีเก็บอีกต่างหากแหละพี่น้องจุนเจือครอบครัวได้นำพร้อม ดอกอ่อนๆงามๆ ปาดขึ้นมาจั่งซี้พี่น้องจ้ะ เล็บหญ้าออกเนาะ นี่ค่ะ กระตาเฮาก็ได้หลายเติบเลยเด้นี่ ตัดแป๊บเดียวพี่น้องจ้ามันหลายหลาย เห็นบ่ค่ะ มื้อนี้สิเอาแค่ เต็มตาเนาะเอาไปขันเพาะ จักกระปุกหนึ่งพี่น้อง เออบ่เอาหลายมื้อนี้ มื้อนี้มาดามแจ๋วมาเก็บให้น้องอยู่ที่ทำงานเด้อ เพิ่นบ่มีเวลาเนาะค่ะ มาดามแจ๋วสิเป็นพนักงานเก็บ เพิ่นสิเป็นผู้คั่นส้มให้กิน เอองานเพิ่นหลายเนาะมาดามแจ๋วเสร็จงานก่อนหมู่ก็มาค่ะพี่น้อง เพราะว่าเอาเข้าป่าซะมาดามแจ๋วจะมาเข้าป่าว่าซั่นว่า ไปโลดเขาเจ้าว่าเออมาดามแจ๋วก็เลยได้เข้าป่าเก็บนี่ล่ะพี่น้องเบิ่ง งามเนาะ อ่อนซ้อนค่ะ ช่วงเข้าป่าพี่น้อง ต้นงามๆกองามๆต้นใหญ่ๆอรด นะ สวยๆ กำลังอ่อนๆพี่น้อง กำลังขันส้มแซ่บช่วงนี้ แก่กว่านี้ก็สิเหนียวเนาะกินตอนนี้ล่ะพี่น้อง กอเพิ่นไหม กองามๆอีหลีพี่น้อง ช่วงนี้ก็เก็บกระเทียมนี่ล่ะพี่น้องอือไปคั้นส้มเนาะ หมู่มาดามแจ๋วเพิ่นดองไว้ขายเลยเด้อพี่น้องอือเพราะว่าบางคนทำงานอยู่ในเมืองก็บ่มีเวลาเนาะ ผู้ใดขยันก็ เฮ็ดขายได้พี่น้องอือเพราะว่ามันหลายค่ะ มันหลายเก็บเฮ็ดได้อือ แต่ว่าจริงๆแล้วฝรั่งเขาสิไปเฮ็ดอันโซส ซอสเนาะพี่น้องเนาะกินกับปัดกับอัน กับเส้นสปาเกตตีเส้นอีหยังเขาเอิ้นว่าพาสต้าพาสต้าเขานั่นล่ะพี่น้อง เออมาดามแจ๋วบ่ค่อยมักอาหารฝรั่งพี่น้องกินได้แต่ว่าเป็นคน เป็นคนบ่มักปานใดนะ ส่วนมากก็สิเป็นอาหารไทย อาหารอีสานอยู่ร้านก็เฮ็ดกินอาหารอีสานคือกัน มาดามแจ๋วก็สิเอาไปคั่นส้มคั่นดอง เพราะว่าปีนี้ บ่ทันได้ดองมีแต่ผัดกินเนาะผัดใส่ตับ แต่ว่านี่ก็ยังผัดได้อยู่พี่น้องอ่อนๆอยู่ ยังบ่เหนียว กินได้อยู่แซ่บอยู่นี่ เก็บไปดองไว้ งามๆเลยค่ะ ตะกร้าเฮาก็ได้ นะเก็บไปเก็บมาสิงงห่วงบัดตานี่ คงห่วงโอ๊ยเว้าผิดเว้าถือก็ก็ได้ ภาษาไทยเป็นภาษาลาวแล้วจ้า ดงผักกระเทียมคือเก่าค่ะมื้อนี้ก็ได้ ช่วงเบรกงานคือเก่า เก็บ กระเทียมป่านำกันพี่น้อง เทียมป่าฝรั่งมื้อนี้สิเอาไปดองเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งพะนะ มันหลายค่ะพี่น้อง เบิ่ง จักสิเริ่มต้นหม่องใดมันหลายนะ เบิ่งอันนี้ใบเขียวๆ มาดามแจ๋วหาเอาแต่หม่องอ่อนๆมันพี่น้อง นี่ งามหลายโอ้ ตั้งหม่องใดแล้วก็ตาข่อยมันเป็นเนินพี่น้องมันสิโลนลง นี่แหละค่ะ บรรยากาศหาอยู่หากิน กับมาดามแจ๋ว มาดามแจ๋วก็อยู่สวิตเซอร์แลนด์เด้อพี่น้องผู้ใดที่บ่รู้จักก็ได้ อยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ประเทศที่กำลังโด่งดังในข่าวหั่นล่ะพี่น้อง <laughs> โด่งดังในทางที่ดี อุตส่าห์สะสมชื่อเสียงมาหลายปีสวิตเซอร์แลนด์ คนสองคนเฮ็ดให้เสียชื่อเบิดอโลด เนาะพี่น้องเนาะ เป็นตาศูนย์ เบิ่งพี่น้อง เอาผู้บ่าวคนใดมายืนแนมข่อย มาเด้อผู้บ่าวเก็บกระเทียม ยามหาดอมๆมองๆได้มีดข่อยแหงอันใหญ่ อืม จังซี่ล่ะพี่น้องเขาป่าเขาไงผู้เดียวก็ได้ เพราะว่าประเทศสวิตเอ่อมันเป็นประเทศที่คน ต่างแดนมาอยู่หลายพี่น้องเออคนเอ่อก็คือจัง คนฝรั่งเศสคนประเทศสารพัดประเทศล่ะเขามาพี่น้องเขาเจ้าเขามาทำงานแน่ เขาเจ้าหลบหนีสงครามเขามาแน่ก็มีหลายเนาะเพราะว่า เออเป็นประเทศที่เสรีภาพว่าซั่นเถาะผู้นั้นก็เขามาผู้นี้ก็เขามา มาหาอยู่หากิน อืมก็มันก็บ่มีคนสวิตแท้ๆละแต่คนสวิตแท้ๆก็ยัง อัน เป็นคนหลายก็มีเนาะพี่น้องเนาะ ว่ากันมันก็ผสมปนเปกันไป อืมข้อยคงบ่ย้านดอกเพราะว่าข้อยชินแล้วกับป่านี่ มาข้อยก็ฮ้องอย่างแห้งๆโลดล่ะเนาะพี่น้องเนาะเออ ถ้าเขามาหลายคนก็ก็ว่าอย่าแตกแถวอย่าแตกแถว <laughs> สิว่าเนาะ สร้างสิย้านคนซื่อๆแหมเออ มีดข่อยแฮงเล่มบักใหญ่พุ่นน่ะ โอ๊ยเมื่อย เก็บหลายก็เมื่อยพี่น้อง มันฮอดแต่เลิกงานแล้วมื้อนี้แขกหลายมาดามแจ๋วก็แล่น ออกจากเอ่อที่ทำงานด้วยความที่อยากออกกำลังกายนำ แล้วก็แล่นเข้าป่าพี่น้องบ่เอารถมาบ่ขับรถมาเพราะว่า เอ่อถ้าเอารถมามันสิบ่ได้ย่าง อันนี้ให้ย่างมาประมาณสัก สองกิโลเมตรนี่พี่น้องย่างมาฮอดหม่องป่านี่เนาะก็บ่ไกลถือว่าบ่ไกลได้ออกกำลังกายนำย่างไปย่างมาย่างกลับก็สี่กิโลเมตรก็เก็บกระเทียมออกกำลังกายไปนำย่างส้มป่าไปนำพี่น้อง มันก็ถือว่าเฮาได้ออกกำลังกายค่ะบ่ไกลค่ะบ่ไกลที่ทำงาน แต่แน่เบิ่งข้างหลังก็ อยู่ผู้เดียวได้ล่ะ <laughs> บ่หันเห็นคนย่างผ่านพี่น้องข้อยก็คิดย้าน เอามา มาซอยเก็บกระเทียมเป็นหมู่แน่พี่น้อง ขึ้นไปขึ้นมาก็ย้านบัดตานี้ <laughs> เบิ่งแน่ได้หลายเลยล่ะ จักสิเอาจั่งใดพี่น้องมันงามหม้องใดก็งามงาม เต็มไปเบิด อ่านี่ของกินหลายพี่น้อง อีกจักหน่อยก็สิได้เก็บเห็ดแล้วมาดามแจ๋ว ถามือถาเว้นเล็งเวลาพี่น้อง เออ ความสุขของเฮาเนาะพี่น้องขึ้นเป็นก้อๆแบบนี้เด้อค่ะเด้อ พุ่นน่ะ ขึ้นลงไปพุ่น แม่นเบิดอโลดปลาบ่แม่นน้อยๆพี่น้องปลาใหญ่แห้ง พุ่นน่ะสุดลูกหูลูกตา เอามาเก็บนำกันมื้อนี้ เพิ่งบรรยากาศป่าพี่น้อง ดอกไม้ดอกไหลกำลังขึ้นงามงามเต็มป่าพี่น้อง คล้ายปานนี้พี่น้องจ๋าอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์อยู่ในห้างยังขายแพงพี่น้องอยู่ในป่าก็หลายหลายคนเขาเจ้าทำงานเขาบ่มีเวลาเก็บพี่น้องประมาณซ้ำนี่ร้อยกรัมพี่น้องสี่แฝงก็ประมาณร้อยยี่สิบบาท พวกเจ้าคิดเบิ่งเออ ขนาดหลายตำหลายตำหลวงก็ยังขายแพง ของสวิตเซอร์แลนด์นี่มันคักละโพดให้พี่น้องอีหลี ค่ะพี่น้องมื้อนี้มาดามแจ๋วกะ พาเก็บผักกระเทียมเอาบรรยากาศป่างามๆเอาวิวทิวทัศน์ของสวิตเซอร์แลนด์มาฝากกันเนาะมื้อนี้ก็เก็บได้พุ่นละพี่น้องคุ้งกระตางคุ้งง่วงเลยมื้อนี้เพราะว่าบ่ได้เอาถุงมานำเนาะเก็บกระตาหนึ่งเก็บไปให้น้องอยู่ที่ทำงาน เพิ่นเฮ็ดส้มคั้นส้มให้กินเนาะค่ะเนาะก่อนสิเอ่อก่อนมันสิแก่หลายกว่านี้เนาะแก่หลายกว่านี้เนี่ยกินยากพี่น้องสิแข็ง แล้วก็สิทากินดอกที่เดียวเนาะเฮาจะสิมาเก็บดอกไปผัดอีกที่นึงเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้กำลังอ่อนๆอยู่ถือโอกาสเก็บไปไปดองไว้กินย่ำหนาที่มันบ่มีเนาะพี่น้องจ้านี่ก็เป็นนี่ล่ะเป็นวิถีชีวิตของ มาดามแจ๋วที่อยู่ต่างแดนเนาะนี่ล่ะหาอยู่หากินนำกันพี่น้องเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งว่าอยู่ต่างประเทศก็มีคือกันค่ะของผัก หาอยู่หากินได้คือกันเนาะนอกจากช่วงหน้าหนาวช่วงหิมะลงนี่เฮาสิบ่มีผักบ่มีหญ้ากินช่วงนี้ก็สิมีเห็ด มีผักมีทุกอย่างให้เฮาเก็บเนาะพี่น้องเนาะเอ้ามื้อนี้มาดามแจ๋วพอแล้วพี่น้องก็สิได้ลาพี่ๆน้องๆไปแล้วค่ะเอาพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยปวดขาแห้งพี่น้องจ้า เอา พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้มาดามแจ๋วลาไปก่อนหามาคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มาดามแจ๋วในเด้อพี่น้องเด้อสิได้เอาบรรยากาศหาอยู่หากินมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าค่ะโอ้แดดส่องตาพี่น้อง <laughs> สวัสดีค่ะลาไปก่อนค่ะขอบคุณทุกท่านที่ ที่เข้ามาชมคลิปนะคะกลืนน้ำลายกับบ่ทันเหมือนตานี้พี่น้องเอ้ยเว้าหลายๆ <laughs> ไปแล้วค่ะบ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าจ้า